I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the shoes I'm in. Go on and take everything.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เขาจะไปเขาใหญ่กับเพื่อนกัน คือในที่สุดแบบทริปเขาใหญ่ก็เกิดขึ้นหลังจากที่เรียกว่าอะไรอะอยากไปมาตั้งแต่สิ้นปีในคลิปนี้เราอยากจะมาทำทาง OOTD แล้วก็ Get Ready with me vlog เนาะเพราะว่าค่อนข้างชอบ outfit ที่เลือกไปในทริปนี้พอสมควรแล้วก็มีคนถามถึงแบบว่าเราแต่งหน้ายังไงอะไรต่างๆ ก็สำหรับ OOTD ของเราในวันนี้ เราใส่สายเดี่ยวข้างในตัวนี้ที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ใส่คาร์ดิแกนสีเหลืองตัวนี้ทับ แล้วก็ใส่กับกระโปรงตัวนี้เหมือนเดิมสำหรับเครื่องประดับในทริปนี้เราจะใส่เหมือนเดิมทุกวันเพราะว่าขี้เกียจเอาไปเปลี่ยนอะเนาะก็จะมีสร้อย Tiffany & Co ก็ต่างหูจาก Your Wish List แล้วก็แหวนจากอีกหลายๆร้านรวมกันในมือนำเสนอน้องกระเป๋าคนนี้ในทริปนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าที่เขาก็ใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารัก work แล้วก็แบบค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร everyday look หรอ คือน้องแบบจุของได้เยอะอะทุกคนจริงๆนะ คือเขาใส่ของเยอะมาก แล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์เขาได้ด้วย แล้วมันก็แบบมีซิปอะไรต่างๆอยู่ข้างใน แล้วก็นี่คือจริงๆสามารถเปลี่ยนเป็นสายยาวได้ ชอบสายสั้นมากกว่า เพราะว่ามันน่ารัก คนดูน่ารักมากเลยอะแล้วก็จริงๆมีอีกใบหนึ่งด้วย ที่ทุกคนก็น่าจะเห็นเขาใช้ในคลิปแล้วเหมือนกัน ใบนี้ก็น่ารักแบบน่ารักมาก ลิปที่เขาทาในวันนี้ก็คือโอ้ไมตินสองสีนี้นั่นเองสี14ทาก่อนแล้วก็ทา09ทับข้างในน่ารักมาก
We laid under the willow tree the last weekend of summer. The empire at our fingertips, the autumn to discover. If I would have had the worthiness to be the perfect lover, Would you stay under the willow tree when I asked if you would be? Would you be? Would you be my Valentine? Would you be? Would you be my Valentine? Still I lie within a memory, devoted as your lover. You could take my hands and cover your eyes and tell me there's no other. Would you be? Would you be my Valentine? Would you be? Would you be my Valentine? Pray to find the right one when the time is right, love. Would you be? Would you be my Valentine? Would you be? Would you be my Valentine?
เห็นของอีบุ๊กแล้วแย่มากอะ มันก็สูงแล้วนะบุ๊กมันจะสูงไปกว่านี้อีกเหรอ อันนี้นะคะก็คือตาที่กรีดโดยครูพี่มีน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอีสาน ร้านอะไรไม่รู้แต่ว่า เรียกว่าอะไร เนื่องจากว่ามัวแต่นั่งคุยกันที่โรงแรมใช่ปะเสร็จปุ๊บ กว่าจะได้แบบอาบน้ำแต่งหน้าออกมาก็คือ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> ทุเรศอะ
เป็นการใช้เวลาอย่างเปื่อยๆที่แท้จริง
เปื่อยมาก แล้วก็แบบตอนแรกจะไปกิน Chocolate Factory แล้วก็คนเยอะมาก แล้วก็ไปแวะมาอีกร้านหนึ่งก็คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
แล้วก็เลยมาจบที่ร้านนี้ที่แบบอยู่ก่อนทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใช่ แต่แดดร้อนมากทุกคนอยากจะให้ สัมผัสดูแบบแสงอันจ้าตรงนั้นไม่ไหวมาก
แบบเลขหรืออะไรของไอ้ตาเนี่ยอยู่แบบ
ไฮจ้า ไฮจ้า
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้อยู่บนเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว
มึง เราอยู่ตรงไหนนะ อ่างเก็บอะไรนะ อ่างเก็บน้ำ
สายสอน
สายสอน ไม่รู้ว่า
อืม
ทุกคนมันสวยมาก
แดดเหมือนแบบตาจะบอดแต่ว่า
แต่คือใช่ตอนนี้ตั้งตัวจริง แต่ว่า งาม
ลมเย็นมาก
จริง คือเหมือนตาจะบอดจริง แต่แสงน่ารักมากเลย ในกล้อง ไหนลองถอดแมสสิ ตาหยีขนาดนี้ หู สว่างมากจริง
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see?
Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal. I must have been wrong. Guess your love is strong for him. Why would it not be? He's always there for you.
ธรรมชาตินี่แม่ง
สุดยอดจริง
มหัศจรรย์
ตอนนี้เรา
เย้
เดินบุกลุยน้ำตกมาจนถึงตรงไหนแล้ววะเราอยู่น้ำตกอะไรนะ
ใช่ อยู่ที่น้ำตกเหวสุวัต
เหวสวัสด
มันมีแค่นี้จริง
นั่นน่ะดิกูก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
มันเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่เคยมาแต่เหวนรก
อ้าว
ทางนรกละหนึ่ง โอ้ยเจ็บตีน
เออดีแม่งไม่มีรถพอดี
น้องกวาง
เฮ้ยเดี๋ยวน้องไปแล้ว น้อง
กูจอดรถได้
ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็ดีข้างหน้าได้ข้างนี้ด้วย
น้องกวาง
น่าจะ
อ้วนมากเลยอ่ะ น้องน่ารักว่ะ
เฮ้ยนี่เป็นลูกมันแน่เลยอ่ะ
น่าจะใช่
I keep living alone. We're so far from home. Free, but ready to bleed from this all. Hard to be standing on your own. Hard to be standing on your own. You knocked me down, swept my feet off the ground, left me on the floor. Hard to resist, got me looking like this, like no one before. Guess I must be strong, 'cause this might go on for long. Guess I was wrong, and he's always there for you.
La la ya la ya la ya la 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 ya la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  la ya la ya la ya la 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 ya la ya. Sua mãe me ligou contando uma história que a chuva levou todo equipamento.
Só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser, ela disse não sei o que fazer. Vem pra cá, bota ela no avião, que eu durmo no chão.
อืมจริงๆกูก็ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบแบบที่เละขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะกินก็กินได้นะถ้าจะเอา
โอเค Hi ทุกคน เรากำลังจะกลับในวันนี้ OOTD ก็คืออะไร อะไรไม่รู้ เสื้อและกระเป๋าใบเดิม อุ้ยน่ารักอะ
แต่เสื้อมันเข้ากับสีท้องฟ้ามาก
นี่ จริง วันนี้ท้องฟ้าสวยงามด้วย คนดู
เชี่ยอยากเอาเขากับท้องฟ้ากลับบ้านครับ
ท้องฟ้าสวยมากสวยมาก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 อะ
ว้าวท้องฟ้าสวยมาก
เฮ้ย มันสวยจริงว่ะ ร้อนมากอะ แดดทิ่มหน้ามาก
จริง ตอนนี้เรากำลังมาคาเฟ่ที่
ชื่อ Yellow Submarine ที่ไม่รู้ว่าคนเยอะไหม
Yellow Submarine
แต่ดูจากปริมาณรถ
โอ้โห
มึงรถเยอะนะกูว่าคนเยอะ
แล้ว ว่าก็คนน่าจะเยอะ
อืม
โอ้โห
และแดดก็แบบ
แดดร้อนมาก
ไอ้เหี้ยฆ่ากู
ต้องเข้าทางไหนทางนี้กัน
Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa lemon balm. Nights as warm as your breath on my chest, so calm. Now, baby, let the summer breeze carry us away. Let the summer breeze carry us away, baby, to a place where the sun always shines on to summer 'Cause before you know it, the summer has gone. Halfway into life, you think you've seen it all. But I've never seen a smile like yours. How could any man alive?
เอ้ยแต่เราก็ต้องไปทางนู้นปะ
ก็ใช่
ไปก่อนไหม เย้ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวที่ร้านแมชชูก้าที่จริงๆเคยลง vlog ไปแล้วครั้งที่แล้วก็มากับมีนเหมือนเดิมครั้งนี้
I love แมชชูก้า
แล้วคือประเด็นครัวเขาปิดทุ่มครึ่งใช่ปะตอนนี้ก็คือ
อืม
ทุ่ม
ขับรถเหมือนแบบ
<laughs> ขับรถเหมือนแบบซิ่งสุดเฮีย Fast and Furious ไปหย่อนฟิล์มที่ร้านล้างฟิล์มมา ตอนแรกบุ๊กบอกว่าเปิด 24 ชั่วโมง กูคิดว่าเขาเปิดแบบร้านเปิด 24 ชั่วโมง มึงแกงกูละหนึ่งเอ
คือกล่องเปิดไอ้สัส
ก็ 24เหมือนกัน
อ ก็ใช่ มึง
อืม กูก็อยู่ของกูไป
ว้า ไม่สนใจเลย ว้า
ไม่สน ห่างแสดงความรำคาญเล็กน้อย
หายทุกคน เฮ้ย
อ่ะได้อยู่
กูไม่สำเร็จ
แล้วกูจะเข้าไปยังไง
พยายามจะกินไวน์แต่ก็
เย่อ้าวบังหน้ากู
มันไกลมันย้อนแสงปะ
มืดปะ
นิดนึงว่ะ
มืดเหรอ
แต่ก็ได้อยู่ไม่มืดมาก แต่มีมีนอยู่ในนั้นด้วยนะ
ไม่เป็นไร มีนหันมาเร็ว
อ้าวไม่สน
ไม่มีคำตอบแล้ว เดินมาก็ได้นะ ตอนแรกบอกให้มีนหันมาเร็ว
ไปแม่ง
เราอยู่กรุงเทพโดยสวัสดิภาพเย่โอ
แล้ว โอ้โห Oh my god.
สตาสัตว์
ตาบอด
<laughs>